เราจะทำทรงผมให้น้อง นี่
เกณไม่ได้แกล้งน้องใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งจริงๆ
เอาความรักให้พี่ลิงด้วย พี่ลิงรักน้องเนยมากเลยใฝ่ฝันใฝ่ฝันเลยไอดอลไอดอลเลย
โอเค เสร็จเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้กี่คะแนนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกรสอีกแล้วนะคะ
แล้วก็อยู่กับพี่ลิงด้วย
วันนี้นะคะเราอยู่ใน map Speed Draw กันเหมือนเดิมค่ะ หรือว่า map วาดรูปนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีภารกิจของเรากันนะ
นั่นใช่ใช่ใช่นั่นเลยใช่เลยใช่เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาวาดแค่น้อง butterbear butterbear
ใช่แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาวาดแต่น้องหมีเนยกันนะคะ ไม่ว่าหัวข้อจะเป็นอะไรเนี่ย จะต้องมีน้องหมีเนยอยู่ในนั้นด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เราต้องชนะบ้างแหละอย่างน้อยได้เหรียญทองแดงก็ยังดีอะนะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่าว่ารอบแรกจะเป็นอะไรไปเลย
หัวข้อแรกก็คือสไตล์ทรงผม
โอ้ก็ไม่ยากนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า น้องหมีเนยเนี่ยก็ต้องโทนสีออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยงั้นเราจะลงเข้มๆนิดหนึ่ง
น้องเนยจะเป็นทรงผมทรงไหนอะ
นี่เลย ทรงผมทรง บาวี <laughs> พี่เสดิร์ดพี่เสดิร์ด
เฮ้ยมันก็จะตลกอะดิ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ ต้องวาดน้องเนยให้แก้มป่องๆนิดนึงแล้วก็ใส่เป็นชุดเอี้ยมแล้วกันชุดเอี้ยม
เฮ้ยใส่ชุดเอี้ยมน่ารัก
เดี๋ยวนะจะวาดทันหรือเปล่า
ทันอยู่แล้ว
โอเค ทรงผมน้องเนี่ยจะเป็นทรงอะไร เอาล่ะต่อไปถึงเวลาการ ลงสีตัวน้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำสีผมอีกทีหนึ่ง
น้องฉีน้องเหรอ
นี่สีน้องสีน้อง ชึบชึบชึบ
น้องดำมังมีแก้มแดงๆไหม
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวขอลงสีน้ำตาลอะไรให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยลงแก้มแดงให้น้องนะจ๊ะ
ได้เลยน้องเนยน่ารัก ให้ลิงชอบเขานะเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ได้น้องเพิ่ง3 ขวบเองพี่ยังอายุเยอะแล้ว
เสียดายน้องยังเด็กอยู่อ่ะน้องน่ารักจริงๆเลย
ใช่น่ารักเนาะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคแล้วก็นี่ตรงนี้
แล้วเราต้องไฮไลท์ไหม
ไฮไลท์ด้วยนิดหน่อย
แก้มน้องแดง
เอาล่ะ ต่อไปเป็น layer ที่3เราจะทำทรงผมให้น้อง นี่
เกณไม่ได้แกล้งน้องใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งจริงๆ
จะดีเหรอ
ที่เนี่ยเดี๋ยวผมน้องนี่แล้วก็ ติดกิฟติดกิฟ ติดกิฟแบบเป็นโบแดงนี่นี่ทรงผมเนี้ย เนี่ย
จะดีแน่นะ
ดีอุ้ย <coughs> ดีแน่ดีแน่ดีแน่เชื่อดีเชื่อ
มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ
มันดีมันดีมันดูดีมันดูดี ระบายสีระบายสีโบปุ๊บ ปุ๊บ นี่
โอ้ยมัน โอ้ยภาพนั้นมันขึ้นมาเลยอะ
ภาพใช่ไหมเดี๋ยวเกดเอาภาพขึ้นด้วยปึ้ง <laughs> โอเค แล้วน้องก็จะแบบว่ามีหัวใจด้วย แบบมอบความรักให้ทุกคน
เอาความรักให้พี่ลิงด้วยพี่ลิงรักน้องเนยมากเลยใฝ่ฝันใฝ่ฝันเลยไอดอลไอดอลเลย
<laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้กี่คะแนนนะจ๊ะ
โอ้ชนะคือโอ้ยที่หนึ่งเลยโอ้ยตบมือตบมือเก็ตตบมือเลย เย้ โหท่าโพสเท่แล้วท่าโพสเท่ตลอดเลย อ๋อภาพต่อไปเป็นการวาดฉลามพี่ลิงเพิ่งมานึกออกเมื่อตะกี้นี้ภาพเมื่อกี้วิกหาย
เออจริงวิกหายเออจริงวิกหายโถเสียดายพุทโธวิกหายไปไหนวันนี้โอเคเดี๋ยวเราวาดหมีเนยเป็นฉลาม เอาเราวาดน้องเนยเป็นนางเงือกเนี่ย
เฮ้ยก็จะสวยเลยอะดี
ใช่ละสวยเลยไอดอลของพี่ลิง
ไอใช่ไอดอลนางในฝันน่ะ
<laughs>
รอยยิ้มน่ากลัวมากเลย
นี่นี่อย่างงี้ไหม
เอ้ยจังอย่างนั้นแหละ
ลงสีก่อนลงสีก่อน ฮึบ ต้องลงสีตัวน้องเนยก่อน ฮึบ
ไฮไลท์ด้วยนะ
นี่ไงโอ้โห
สีเข้มเข้มอ่ะ
นี่เหรอเดี๋ยวนะฟึบฟึบ ได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่
อย่าลืมหางปลาฉลามด้วยเนาะ ไอ้ก็ดูดีอยู่นะ
ไอ้คำว่าดูดีอยู่ของพี่ลิงมันหมายความว่ายังไงวะ
ก็ดูดีไง นี่ชมนะเนี่ย
มา ไม่ใช่มันเป็นเงาเงาเสร็จเรียบร้อยมาเราส่งไปแล้วดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่
โอ้ยจริงด้วยวิกหายโอ้ยวิกน้องเนยหายอ่ะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังไงเราก็ชนะเราไปดูดีกว่าว่าได้ที่เท่าไหร่เนาะ
ไป
ชนะคือโอ้ย เกดได้ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะสงสัยเป็นเพราะว่าเป็นน้องเนยไงอันน้องเนยน่ารักจริงๆด้วยอาทาโพเทกแล้ว <laughs> หาค่าต่อไปคือเรือเฮ้ยอันเป็นน้องเนยนั่งอยู่บนเรือไหม
อุ้ยไอเดียดีเอางั้นเราต้องทำเรือก่อน
เฮ้ยทำไมมันตรงๆอย่างเงี้ย
เรือแบบเรืออเจ้า
เฮ้ยเรือพายนะ
เรืออเจ้านี่ให้มีน้ำซัดๆด้วยเห็นไหม
เฮ้ยก็เท่ดีนะเดี๋ยวพี่ลิงเป็นคนพายให้เองเลยนะเนี่ยอ้าวเจ้าเอ้ยงงงง
โอเคจมูกสีแดงเยอะ
จมูกแดงๆน่ารักนี่น่ารักน้องเนยน่ารักน่ารักเสมอ น่ารักในใจพี่ลิงเสมอ นี่เขาน้องหูนะน้องหูหูมีหูด้วย
เนี่ยหูนะ แล้วก็ที่คัดผมที่คัดผมชืดนี่ แล้วก็ปีกนะปีกด้วยมีปีกด้วยอึ๊บชึบ มีปีกชึบชึบเนี่ย ที่คัดผมฟืดนี่ที่คัดผมโอเค ก็มาเป็นผ้ากันเปื้อนนะผ้ากันเปื้อน ฟึบฟึบฟึบชึบชึบชึบเรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วต่อไปวาดหัวใจก่อน ให้น้องแบบบอกรัก
โอ้ยน่ารักจริงๆน่ารักเลยแหละ
เดี๋ยวนะเราควรที่จะเอาเป็นโทนสีฟ้าไหม โอเค
น้องเนยแก้มแดงไหม
อุ้ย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 ลืม แก้มแดง เรียบร้อยส่งโอเคไปดูดีกว่าว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ผู้ชนะก็คือ
ว้าวแกได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
แสดงว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาชอบน้องเนยกันแน่ๆเลย <laughs> พออ๋อเรามีอยู่3คนโอ้ยพอมีน้องเนยมาน้องเนยชนะแบบว่าชนะเลยอ่ะชนะเลยน้องเนยน่ารัก
น้องเนยน่ารักจริงๆด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสินะ ต่อไปจะเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าภาพสุดท้ายจะเป็นหัวข้ออะไรแล้วเราเอาน้องเนยมาลงในภาพได้ยังไงบ้างนะคะภาพอะไรสัตว์เอ้า ก็น้องเนยได้เลยสิ
น้องเนยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่หรอน้องเนยเป็นหมีที่น่ารัก
โอเค ได้เลยรอน้องเนยเลยนะคะทุกคนค่ะ
Butterbear Butterbear will you be my friend butterbear
อุ้ยพี่ลิงร้องเพลงเก่งนะ
แน่นอนอยู่แล้วเฉพาะเพลงของน้องเนยเท่านั้น
แลบลิ้นด้วยเล่
โอ้ยฮอลแลบลิ้นเลยเซ็กซี่ขึ้นเลย
เซ็กซี่เลยเหรอใช้คำว่าเซ็กซี่เลยเหรอ
เซ็กซี่เลย
แท็กซี่มิสเตอร์โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวขอ ลงสีน้องบ้างลงสีน้องบ้างไป
อ๋อน้องสีอ่อนๆนะ
เนี่ย
อ๋อใช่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 
ฮึบ
เฮ้ยเกนไม่เคยลงสี ไม่เลยขอบเลย ลงสีเลยขอบตลอดเวลาเลย
แหละมันเป็น character
เกนไม่ลงพื้นหรอ
เอาพื้นสีอะไรดี
สีไหนก็ได้อะแต่ว่าลงสีพื้นไหม
ลองดูนะ
เออมันจังอย่างนั้นแหละ
เอาหัวใจเพิ่มไหม
หัวใจไปเลยเยอะๆเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
ไม่เยอะแล้ว20วิ
เยอะๆได้ทันอยู่
โอเค เดี๋ยวมารอดูว่า เราจะได้กี่คะแนนได้ที่เท่าไหร่
เฮ้ยตื่นเต้นเลยอะ
ส่งเลย
ไป ผู้ชนะก็คือเย้ ชนะเย้โอ้ยเลิศเลิศเชิดทำท่าเชิดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันเลิศจริงๆเลยนะเนี่ยให้พี่ลิงฟินและน้องเนยเต็มไปหมดเลยวันนี้มีแต่น้องเนยค่อนข้างที่จะถูกใจ <laughs> คืนนี้ต้องไปฝันถึงน้องเนยต่อตอนเต้นท่า butterbear butterbear
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกต89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ